สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกๆคนนะครับผม วันนี้บปก็จะพาท่านผู้ชมมาดูผลไม้นะครับผม ต้นไม้หายากนะครับผม ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับผม นั่นก็คือต้นหมากเป้งหรือหมากเป้งนานะครับผม หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม
พูนครับเห็นอัน กอหวายอยู่ กอบักเป้งบ่แม่นกอหวายครับผม กอบักเป้งอยู่ไกลๆพุ่นครับ พ้อแล้วครับพี่น้องบักเป้งนาครับผม ขออนุญาตขอแซงหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับผมลักษณะต้นเพิ่นก็เป็นคือจังพวก ตระกูลปาล์ม ตระกูลปาล์มคือ พวก หน่วยเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง มันคือ อินทผลัมนะครับพี่น้องเบิ่ง หน่วยบักเป้งคืออินทผลัมให้ นะครับอันต้นเพิ่นจังซี่ครับเฮาก็สิตัดเอาใบมันนี่ไปโฮมกันนะครับเฮ็ดเป็นไม้กวาดได้ครับผมสมัยตะกี้ ใบเอาไปเฮ็ดไม้กวาด แล้วก็ยอดอ่อนเนี่ยมันสิลักษณะคล้ายๆคือจังยอดบักพร้าวครับพี่น้องแต่ว่าบ้านบ่าวปอบ่ได้กินนะครับบ่เคยกิน ก็สิสูญพันธุ์เนื่องจากว่าเอาไปกินนะครับพี่น้อง นี่ครับต้นบักเป้ง หายากแล้วครับซุมื้อนี้ครับ ใบของเพิ่นเอาไปเฮ็ดไม้กวาดครับผมตัดไปแล้วก็ไป โฮมกันแล้วก็กวาดเฮือนได้ครับพี่น้อง ส่วนหน่วยเพิ่นนี่คือบักอินทผลัมครับพี่น้องเบิ่งที่ละนี้ นี่ครับหน่วยนี้ คันหน่วยอ่อนนี่สิเป็นสีฝาดๆพี่น้อง อันนี้แก่แล้วครับผม ในสีขาวครับพี่น้องส่วนใหญ่เขาสิกินในนั่น สุกแล้วเปลือกเพิ่น สีเหลืองครับพี่น้อง ถ้าหน่วยสุกมันสีเหลือง หวานๆกินได้ครับพี่น้องแต่จะขึ้นเป็นอุ้มเป็นอุ้มจังซี่ครับผม เป็นวงเดียวกันกับพวก อินทผลัม ครับ ต้นบักเป้งนานะครับผม หายากแล้วซุมื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายไว้ครับพี่น้อง โอ้ ดีใจแฮง ดีใจแฮง ได้มาพ้อแล้วครับพี่น้อง บักเป้งนา ดีใจหลาย ดนแล้วครับ บ่ได้พ้อ บ่ได้เห็น เนี่ยครับ มื้อนี้มืดๆ ค่ำๆ แน่ละครับพี่น้อง นี่เห็นหน่วยเพิ่นบ่ครับผม คือหน่วยบักอินทผลัมเลย หน่วยอ่อนมันก็กินในมัน สีหวานๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าหน่วยสุกเพิ่นก็สีรสหวานอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหน่วยน้อยๆ เพิ่นจะออกรสฝาดครับ แต่ว่าคนก็บ่นิยมกินครับ เพราะว่าเปลือกมันน้อย ในมันหลายครับผม นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณพื้นที่ที่เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้นะครับพี่น้องเนาะ เป็นพุ่มแนวนี้แหละครับพี่น้อง ก็อยู่นำโคกนำดอนนำคูคันไถนายังมีอยู่ครับพี่น้อง บางหม่องบางบ่อน แต่ว่าก็ใกล้สูญพันธุ์เนาะบางหม่อง เพิ่นก็อยู่ห้วยขาแข้ง ห้วยอิหยังก่อนล่ะ อุทยานทุ่งใหญ่นเรศวรนี่ยังหลายครับพี่น้อง ถ้าต้นใหญ่เพิ่นก็ต้นสูงส่ำอันหัวเข่า ส่ำเคิ่งขาได้ครับพี่น้อง คือจั่งปรงนี่ แต่บ่แม่นปรงครับผม บางคนเพิ่นก็ว่าปรงเป้งนา บ่แม่นครับผม ใบปรงกับใบเป้งคนละแบบเลยครับ เดี๋ยวสิแทรกใบปรงให้เบิ่งครับ ใบเป้งแบบนี้ ใบปรงอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ่าวปอนำเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ